สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะเอิญจะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่เป็น 2 คันนี้เลยนะคะ เป็น TOYOTA Camry นะคะ เครื่อง 2.0 ตัว G นะคะ ปี 2016 นะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ 2 คันนี้เป็นรถที่เข้ามาไวนะคะ ไปไวเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าขาราคานะคะถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เพียง 629,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทั้ง 2 คันนี้เลขไมล์นะคะ ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เพียง 150,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ จากเจ้าของคนเดิมที่สำคัญนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วย ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะสำหรับ 2 คันนี้มากันที่คันแรกคันนี้เลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นทะเบียน 5กไก่สเสือ 4722 เป็นป้ายกรุงเทพสีบรอนเงินแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ด้วย มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น ตัวรถนะคะเป็นสีเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสีนะ เป็นสีที่เดิมเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้านะคะ เป็นแบบ LED ด้วย บอกเลยว่าสภาพสวยๆนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ได้ไปเลย 2 จุด สำหรับคันนี้ได้ยางของ Bridgestone นะคะ ปี 2019 สัปดาห์ที่ 14 หัวน็อต 5 รูนะคะ ให้ลูกค้าดูตัวแม็กนะ แม็กไม่มีขีดข่วนนะคะ ไม่เคยเกยฟุตบาทมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ให้ลูกค้าได้เห็นเลย Bridgestone นะคะ ข้อดีก็คือ ดอกยางเขาแน่นแล้วก็นิ่มด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นโครงสร้างด้านในนะคะ ตัวโช้คนะคะ มีจุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ที่ชัดเจนแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ที่เป็นสเกิร์ตเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ นี่เป็นโลโก้ของ Toyota VVTiW ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สีกระจกก็จะเป็นสีบรอนเงินสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลาดยาวด้วยโครเมียมนะคะ รอบกระจกเลยนะคะ ทั้งสองเส้นลาดยาวแบบนี้เลย ระดับผู้บริหารเลยนะคะ สวยตั้งแต่ด้านนอกถึงภายในเลยนะคะ กระจกเดิมแท้นะคะ ต้องมีโลโก้ Toyota แบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน นี่ ที่จับเขาจะเป็นโครเมียมคาดนะคะ ทั้ง 4 ฝั่งเลย มาพร้อมกับยางเส้นที่ 2 นะคะ ก็เป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ ปี 2019 ตัวแม็กนะคะ ก็เดิมจากโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ โช้คด้านหลังนะคะ โช้คเดิมเลยนะคะ เม็ดแต้มสีจุดแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ สำหรับไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมโลโก้ของ Camry ด้านหลังเลย บอกเลยว่าสภาพคันนี้สวยๆนะ ไม่มีชนหนักมาเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนแต่ว่าเดี๋ยวเก็บให้นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ บอกเลยว่าถอยยังปลอดภัยนะคะ ต้องมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ ตัว G เป็น D4S ด้วย คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านหลังมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมเลยนะคะ ไม่เคยกลับสี นี่มากันที่แม็กเส้นที่ 3 นะคะ ก็เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานน็อตฮารูนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี 2019 นั่นเองนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เม็ดแต้มสีนะคะ จุดแต้มสี mark สีอยู่ครบเลยนะคะ ตัวเบรกไม่มีสนิมเกรอะกรังนะคะ บอกเลยว่าสภาพสเกิร์ตทุกอย่างกริบมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกเดิมนะคะ ต้องมีโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้มั่นใจเลยนะคะ ว่าไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มี 2 ขีดก็คือ ตัวล็อกรถปลดล็อกแบบนี้ได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ที่กระจกของคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวกระจกปรับออโต้ด้วยนะ ถ้าสมมติเวลาลูกค้าจะถอยรถนะคะ เขาก็จะปรับเราสามารถเซตได้ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ เป็น Toyota VVTi W นะสำหรับคันนี้นะคะ ยางเส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายนะคะ แม็กเดิมจากโรงงาน ปี 19 Bridgestone ทั้ง 4 เส้น นี่ตัวเบรกนะคะ มาร์กแต้มสีนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยกิ๊บมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในของคันนี้กัน คันนี้ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเลยด้วย แผงประตูรถนะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจนั่นเองนะคะ กระจกออโต้หมดเลยนะคะ ทั้ง 4 ฝั่งนะ ภายในคันนี้นะคะ ฟังก์ชันบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้ กระจกปรับออโต้ปรับอัตโนมัติ ที่สำคัญมีตัวเซตเบาะให้นะคะ ตัวเซตเบาะก็คือทำให้ลูกค้าได้รู้ด้วยว่าเป็นกระจกเป็นในส่วนของเบาะนะคะ ที่ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งสามารถเซตได้ มีโครเมียมเงาๆให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้าตัวกันลื่นนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ BSM นะคะ แล้วก็ P Parts แบบนี้เลย นี่ เป็น Engine Start ด้วยนะคะ พวงมาลัย Multi Function นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ บอกเลยว่าที่พวงมาลัยนะคะ เป็นหนังเทียมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา Airbag นะคะ อยู่ตรงแตรนะคะ ทุกอย่างครบเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ 150,596 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า สำหรับคอนโซลด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบกาวใดๆนะคะ ตัวรถเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งล้างดูดฝุ่นไปนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เตรียมมาตั้งขายนะ แต่ว่าเอามาให้ลูกค้าได้เห็นก่อนเลยนะคะ สภาพก่อนที่จะเอาไปปรับสภาพนั่นเอง ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของแอร์นะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ได้จอวิทยุเดิมจากโรงงาน แอร์ปรับออโต้ด้วย เป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ มีในส่วนของปุ่มกดม่านไฟฟ้าหลังนั่นเองนะคะ ทุกอย่างฟังก์ชันคันนี้ครบเครื่องมากๆที่สำคัญนะคะ การดีไซน์ของ Camry นะคะ เรียบหรูมากๆนะคะ เพราะมีลายไม้นะคะ คาดให้ยาวนะคะ แบบนี้เลย มีในส่วนของนี่เลยที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ เราไม่ใช้งานเราก็สามารถปิดได้ด้วย คันนี้ได้ในส่วนของหัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ถุงตะเข็บด้ายสีดำแบบนี้เลย เกียร์ถุง P R N D S ทุกอย่างนะคะ ครบเลย ที่วางแก้วนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้งานก็สามารถที่จะปิดได้หรือว่าจะใส่ที่วางของสัมภาระของจุกจิกก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ ข้อดีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้ในส่วนของที่ชาร์จแบตได้เลยนะ วางโทรศัพท์นะคะที่รองรับนะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าที่กำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานรถระดับผู้บริหารนะคะ ได้ที่เพชรยนต์ไปคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลูกค้าได้แน่นอน ตัวนี้นะคะที่อิงไหล่นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ มีที่อิงไหล่ให้นะคะ เป็นหนังเทียมสีเบจเช่นเดียวกัน ตะเข็บด้ายสีขาวเลย ภายในของคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของพื้นที่นะคะ การเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ มีพื้นที่การเก็บของให้กับลูกค้ากว้างมากๆเลย ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจด้วย บอกเลยว่าได้เป็น ตัวออโต้นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งคนนั่งและก็คนขับเลยนะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารที่น่าใช้งานนะคะ คู่มือทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนา คู่มือก็อยู่ครบ คอนโซลด้านบนนะคะ มีโลโก้ของ Airbag อยู่นะคะ เป็นถุงลมนิรภัยนั่นเองนะคะ คาดด้วยลายไม้แบบนี้นะคะทำให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าคอนโซลไม่เคยรื้อนะคะ ลูกค้าขาคันนี้คอนโซลเดิมเลยนะ ไม่เคยรื้อนะคะ มาพร้อมกับด้านบนกัน ด้านบนมีที่ใส่แว่นตาให้หนึ่งฝั่ง ตัวไฟนะคะ ไฟส่องแผนที่ กำมะหยี่ที่กระจกนะคะ ตัวนี้กระจกไม่มีแตกไม่มีชำรุด แล้วก็ตัวไฟที่ปรับเป็นออโต้แบบนี้เลย ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะคะ ไฟติดปกติเลยนะคะ ระบบไฟก็ปกติดี เพดานกำมะหยี่ด้านบนนะคะ ไม่มีอักขระใดๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆด้วย ครบเครื่องสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันหัวน็อตที่ประตูนะคะ เป็นประตูเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ถัดมาเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถ นี่จะมาแกะเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูกันเลยนะคะ แบบสดๆ หัวเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าไม่เคยกลับสีรถมานะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าขาเป็นรถปี 16 นะคะ ที่เป็นรถที่ใช้งานนะ บอกเลยว่าการดูแลรักษานะคะ ค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็ครบเลยนะสำหรับรถผู้บริหารคันนี้นะคะ ให้ดูหัวน็อตเลยนะคะ หัวน็อตที่ประตูรถนะคะ หัวน็อตเดิมไม่เคยมีไข ไม่เคยมีรอยไขนะ นี่มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ที่ยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยมีรอยแงะรอยแกะด้วย ประตูก็ประตูเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังที่ประตูรถนะคะ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ นี่ไม่เคยถอดไม่เคยไขนะคะ เม็ดอาร์คที่ประตูก็อยู่ครบนะคะทำให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้ารถที่ชนหนักเพชรยนต์ไม่รับซื้อนะคะ ไม่เคยกลับสีนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานก็คือสีบรอนซ์เงินเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ มั่นใจด้วยนะสำหรับโครงสร้างตัวรถนะคะ ว่าเป็นโครงสร้างแบบ เดิมๆเลย บอกเลยว่าการกลับมาของ Camry ครั้งนี้นะคะ มี 3 คันเลยนะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกคันให้ แต่ว่าอีกคันนึงรถยังชงไม่เสร็จหรือว่ายังล้างไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ รถระดับผู้บริหารต้องมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะ พื้นที่นั่งสบายแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ากว้างมาก กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับ Camry ก็มีในส่วนของที่อิงไหล่ให้ ที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านบนตรงนี้ก็มีในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่นะคะ ด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยเลยนะ บอกเลยว่าครบเครื่องสะดวกสบายนะคะคันนี้เลย วันนี้พาลูกค้ามาดูแบบจุใจแบบยาวๆเลยนะคะ นี่ทุกอย่างบอดี้เดิม มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ กระจกออโต้หมดเลย ฝั่งตรงนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ม่านนะคะ เลื่อนปิดบังแดดได้ด้วย เป็นรถระดับผู้บริหารที่ดูดีมาก ดูดีมีระดับ ประทับใจเลยนะคะ นี่ สำหรับตัวรถนะคะของ Camry นะคะ ข้อดีก็คือมีที่บังแดดให้นะคะ ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังด้วยเลย เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กัน นี่ มากันที่ด้านหลังคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของพื้นที่การเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญตัวนี้มีช่องเปิดลับให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดเอาของได้ด้วยนะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขาเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบนะคะ ต้องดูทั้งซ้ายและขวานะ ว่าเม็ดอาร์คไม่ได้หายไปเพื่อการันตีว่ารถไม่เคยกลับสีแล้วก็ไม่เคยทำสีมา นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ที่จริงอยากแกะให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตด้านหลัง ต้องแอบ หัวน็อตถ้าคุมอย่างนี้น่าจะไม่เคยถอดนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยถอด ฝากระโปรงเดิมๆวิธีดูว่าฝากระโปรงเดิมไม่เดิมนะคะ นี่เลยต้องซีลแยกแบบนี้นะคะ เป็นตัว V เม็ดอาร์คอยู่ครบ พร้อมกับซีลตรงนี้นะคะ ที่เขาซีลไม่หมดนะคะ นี่ ที่สำคัญตัวรถนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเลย ตัวซีลตรงนี้นะคะ มีรอยเล็บกดไปนะคะ แสดงว่าฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ในการใช้งาน เพราะว่าเป็นรถระดับผู้บริหารที่มีพื้นที่ให้เยอะแล้วก็กว้างด้วยนะคะ นี่ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบเรียวๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีแม่แรงนะคะ ตัวยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อย คันนี้ก็สามารถที่จะกด เปิดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิด นี่ถ้าปิดเบาขนาดนี้รู้เลยนะคะ ว่าไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอน ถัดมาเลยดีกว่า เราเจอรูปหล่อคันนี้ไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวพามาดู โครงสร้างด้านนี้บ้างดีกว่านะคะ โครงสร้างก็คือเม็ดอาร์คนั่นเองนะคะ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คต้องเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยนะ ทุกฝั่งนะคะ เดี๋ยวเอิญจะเปิดให้ดูนะคะ ทั้ง4ฝั่งเลย เพราะว่าเม็ดอาร์คเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ ลูกค้าจะได้ดูในส่วนของตัวสีรถด้วยว่า ตัวรถเป็นสีเดิมเคยกลับสีมาหรือเปล่านะคะ นี่พื้นที่เขากว้างมากเลยอ่ะ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด โอ้โห ฝั่งนี้ไม่เคยแกะเลยนะ บอกเลย เสียงเขาแบบไม่เคยแกะ แต่เราก็ประเดิมไปแล้วนะคะ นี่แผ่นยางซีลนะคะ ทุกอย่างนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเลย บอกเลยว่าแคมรี่ที่บริษัทได้เข้ามานะคะ เป็นช่างมืออาชีพนะ ที่เขารับรถเข้ามานะคะ แล้วก็ตัดเป็นซื้อเงินสดมาเพื่อขายเลยนะ ลูกค้าที่เป็นสาวกแคมรี่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะ บอกเลย เพราะว่า สภาพคันนี้สวยจริงไม่ได้จกตานะคะ รูปหล่อหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะ จำทะเบียนไว้นะ ลูกค้าค่ะจำทะเบียนไว้นะ ทะเบียน5กไก่สเสือ4722นะคะ ถัดมาอีกคันหนึ่งเลยดีกว่านะคะ